ส่วนชั้นต่อมาก็คือชั้นม.1 นะครับ ชื่อหนังสือว่า New World 1
ต่อหน้าที่ 25 นะครับ หนังสือ Smile 2 นะครับ ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นป .2 ทั่วประเทศนะครับ ที่ใช้หนังสือเล่มนี้มาเรียนกับครูอภินันท์ก่อนที่โรงเรียนจะเปิดนะครับ หรือโรงเรียนเปิดแล้วนะครับนะก็สามารถเข้ามาดูก่อนที่จะไปเรียนกับคุณครูประจำวิชาในห้องอีกทีหนึ่งนะครับ เป็นส่วน workbook นะครับนะคำสั่งบอกว่า look ให้ดูนะครับ draw ให้วาดภาพนะครับ and และให้ write ให้เขียนนะครับ จงดูนะครับคุณครูลืมใส่คำว่าดู จงดูนะครับ จงดูนะครับ วาดรูปแล้วก็เขียนนะครับ นั่นก็หมายความว่านักเรียนสังเกตด้วยนะครับนะจงดูวาดรูปแล้วก็เขียน นักเรียนดูนะครับ ตรงนี้เป็นรูปแขนนะครับ แล้วตามมาด้วยรูปนิ้วเท้าเขาชี้อย่างนี้คือนิ้วเท้านะครับนะไม่ใช่ feet นะครับนะเพราะสองข้างนะครับ feet แปลว่าเท้าทั้งสองข้าง แล้วก็แขน arm เหมือนเดิมนะครับ arms นะครับทั้งสองแขนแล้วก็ feet เหมือนเดิมนะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็น arm ตรงนี้ก็ต้องเป็น feet นะตรงนี้ก็ต้องเป็นนิ้วเท้าโทษทีครับเขาชี้ไปที่นิ้วเท้า toes โทษทีครับนะเขาทำลูกศรชี้ไปที่นิ้วเท้า เราก็วาดภาพเท้าแล้วก็ชี้ไปที่นิ้วเท้าอย่างนี้ แล้วก็เขียนคำว่า toes นะครับ toes แปลว่านิ้วเท้า พอมาข้อที่2นะครับ เราสังเกตนะครับนะเขาชี้ไปที่ตรงนี้ก็คือ finger นะครับนะ แล้วก็เป็นรูปทั้งตัวอย่างนี้เขาถือว่าเป็น body นะครับ finger finger body ดังนั้นก็ finger finger ตรงนี้ก็ให้นักเรียนวาด body ลงไปนี่เป็นคำเฉลยแล้วนะครับนะเขาก็เลยวาดรูปมาให้ แล้วก็เขียนคำศัพท์สุดท้ายนี้ว่า body นะครับ ซึ่งแปลว่าร่างกาย ข้อที่ 3 นะครับผมนั่นก็คือมีคำว่า hand นะครับ อย่างนี้ถือว่า hand นะครับ เพราะว่าไม่ได้ชี้ไปที่นิ้วมือ hand แล้วก็ตรงนี้เป็นเท้าก็ feet feet นะครับนะเท้าสองข้าง hand feet feet นะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็น hand ตรงนี้ก็เป็น feet ตรงนี้ก็ต้องเป็น feet นะครับ เห็นไหมครับ ก็ใส่คำว่า feet นะครับ อันนี้เป็นขานะครับนะ leg leg นะครับ แล้วก็ finger toe toes นะครับ leg leg toe toe ดังนั้นพอมาตรงนี้ก็เป็น leg ก็ให้นักเรียนวาด legs นะครับ legs legs toes toe ก็เป็น legs legs นะครับ ตรงนี้เป็น body finger body hands นะครับ body hands body hands body ก็ตรงนี้ก็ต้องเป็น hands นะครับ อันนี้เป็น feet feet นะครับ arm นะครับ ดังนั้นเป็น feet feet ตรงนี้ก็เป็น arms นะครับ นะครับ อันนี้เป็นอะไรครับ เป็น legs นะครับ finger finger legs นะครับ ดังนั้นก็ finger finger นะครับ โอเคไหมครับนะนักเรียนคือข้อสังเกตอย่างนี้นะครับนะ คุณครูไปเร็วเลยนะครับ เป็นว่าจบหน้าที่ 25
Alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.